รอแป๊บนึงนะ โอ้ตอนนี้ CNN รองเท้าหลุดอยู่ <laughs> แล้วครับมาแล้ว ตอนนี้ไม่เอาแล้วครับรองเท้า <laughs> โอ้ยมันลำบากจริงเลยครับกว่าจะเดินมาถึง
มาในป่า
โอ้นี่ผมยิงตรงมาจาก อเมริกาเลยครับเนี่ย
ตัวนี้ดังครับดังครับตัวนี้ดัง
นะครับนะครับ นะครับโอ้โหโปรญี่ปุ่นเราโดนแล้วครับ โอ้โหหลุดโอ้ยัง หมาดูท่าครับดูท่า โอ้โหวีดเลยครับวีด โอ้โหใหญ่นะครับใหญ่
ก๊อกสองแล้ว
อ่ะ โอ้โหหันหน้าไปยิ้มเลยครับหันหน้าไปยิ้มเลยครับงิ้ว
นานเจอที
เดี๋ยว อัดปลาไปก่อน เดี๋ยวมันหลุดนะครับทำเป็นเล่นไป โอ้โหงานนี้ทางไหนแล้วครับโอ้โหออกไปกลางแล้วครับ
นู่นครับนู่นครับกลางนะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อครับตัวนี้ สาย 8อ้าวเกินอีก
เกิน
ไหนยังไม่เห็นหน้าเลยครับ โอ้ย
เดี๋ยวลากมาน้ำตื้นนี่แหละ
เนี่ยครับที่เขาบอกว่าเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำน้ำนะครับ กำลังจะงัดขึ้นมา โอ้โห
PE 2
PE 2ด้วยครับ ใช้ลอกวีว่าเหรอครับ
ล็อกโบแกนครับ
อ๋อลอกโบเก้นนะครับโอ้โหนึกว่าลอกวีว่าครับ นี่ใช้สายดีไหมครับเนี่ย
สายดีครับสายดี
โอ้สายดีนะไม่ขาดนะ
เหมือน199ครับ
ว้าวว้าวโอ้ญี่ปุ่นเราม้วน199ด้วย
ก๊อก3แล้ว
เหยื่ออะไรครับเนี่ยกัดดีจัง
ปลายางครับ
โอ้ปลายางนะครับโอ้โห
ไป
ไม่น่าเชื่อเลยครับปลายางยี่ห้อ
แซม
แซมโอ้โห ไอ้แซมนี่จะดังไหมครับเนี่ย ดังงานนี้ไหมเนี่ย
โดนตัวนี้ไปดังแน่เลย
ได้ค่าโฆษณาเท่าไหร่ไม่ทราบแล้วครับงานนี้
ไปหามาใช้
โอ้โห นี่ยังไม่เห็นขึ้นน้ำเลยนะครับเนี่ย
ก๊อก3แล้วอะ
โอ้โห ผมเห็นแต่
แหวงแล้วแหวงแล้วขึ้นหายใจแล้วเดี๋ยวก๊อก4มา
โอ้โห มีขึ้นมาแล้วครับโอ้โหใหญ่ ฮะถ้าหลุดจะใหญ่กว่าเดิมฮะ ส่วนใหญ่ถ้าหลุดแล้วจะใหญ่ครับ โอ้ยังครับยังครับ ตอนนี้นะครับถ้าแท็บเล็ตตกน้ำนี่ต้องจ่ายตังค์ให้ผมนะครับเนี่ย โอ้โหแหงนู้นครับแหงนู้นครับ
ก๊อก4
โอ้โหนะครับคันมันจะดีดหน้าผมไหมครับ ยังไงก็ได้ครับหลุดไปอย่าให้โดนหัวล้านผมแล้วกันนะครับมันแตกง่าย
โอ้ย
โอ้โห ฮะติดค้าง เอาครีมดีกว่า ครีมจะมันกว่า
นี่เกี่ยวได้เกี่ยวได้มันอ้า
ไหนนะฮะ เดี๋ยวจะส่งอะไรให้ผมเนี่ย เดี๋ยวนะครับ พอจะมาทางนี้ได้ไหมครับ
ก๊อกที่5 แล้วครับ
ตรงนี้เลยครับเนี่ย
ตอนนี้โดนก๊อกที่5
โอ้โหมาแล้วครับโอ้ แล้วผมจะสะพายไว้ทำไมครับเนี่ยกระเป๋าเนี่ย
ร้อยแล้วครับร้อยแล้ว
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ
หมดแล้วเกาะไหมครับมี
เดี๋ยวครับ เอามาทั้งสองอย่างครับ
เกี่ยวดีกว่าเกี่ยวแล้ว
เย้ย โอ้โหเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับมาหน่อยครับมาหน่อยครับมานี่นะครับ เดินมานะครับลุยมานะครับ ขึ้นไปได้ขึ้นไปครับ นะครับขึ้น
อ่าแล้วไม่ไอ้นี่นะ gripper เลย
นี่นะครับนี่ดีที่สุดครับ โอ้โหนี่มือฉมังเลยนะครับ
gripper ครับ
เอา gripper ไปไหน
กระพง
เฮ้ยตกน้ำแล้ว เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห ทำเป็นงงเลยครับ นะครับดูหน้าตาปลาช่อนครับเอ้ย ปลากระพงครับภาคผิด
เดี๋ยว
ยกขึ้นไหมฮะ
เอาเกี่ยวผิดไหม
ฮะ
เอาเกี่ยวไหม
เอาอย่างนั้นก็ได้ครับไม่เป็นไร
ตัวนี้ไม่ได้ติดปากนะครับ
เอาดูนะครับนี่คือไม่จำเป็นต้องกินก็ได้ครับ
นี่ครับคือมัน ไม่จำเป็นต้องกินก็ได้นะครับ
ไม่จำเป็นต้องกินก็ได้เพราะของเขาดีครับผมยี่ห้ออะไรนะครับ
แซมครับ
แซมครับ ดูหน้าครับพอเป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อยครับ
เดี๋ยวครับมันหนักมาก
ไอ้หยาไม่ได้เลยเหรอครับวันนี้โอ้โห โอ้โหตัวเท่าช้างเลยครับเนี่ยโอ้โห งานนี้ดังแน่นะครับเนี่ย
อย่าถอยไกลนะครับเดี๋ยวตกน้ำ
นิดเดียวนิดเดียวโอ้โหได้ทำหน้าครับแล้วดีใจภาษาญี่ปุ่นทำไงนะครับโอ้โห ท่าเหมือนญี่ปุ่นเสร็จนะครับ โอเคครับผม